สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวท้องถิ่นทีวีบน ประจำวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กับดิฉันพลอยชนกปักศรีสุวรรณค่ะ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีร่วมกับโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์นะคะ จัดฝึกอบรมหลักสูตรมินิเมิร์สค่ะ ให้กับโรงพยาบาลในเขตตรวจราชการที่ สิบ นะคะ เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติให้เกิดประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ นางนภาสกุลตนาครองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมหลักสูตร ฝึกอบรมหลักสูตรมินิเมิร์สจัดโดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีและโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ให้กับทีมโรงพยาบาลในเขตตรวจราชการที่ สิบ การจัดฝึกอบรมฝึกซ้อมแผนในครั้งนี้เพื่อจัดการสาธารณภัยที่ประกอบกันขึ้นในหลายๆทีมเพื่อภารกิจในการช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยพิบัติได้อย่างมีประสิทธิภาพเพื่อเป็นการซ้อมแผนให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำและทางบกให้เกิดประสิทธิภาพเมื่อเกิดสถานการณ์จริงมีจำนวนทีมทั้งสิ้น ยี่สิบหก ทีมโดยมีผู้เข้ารับการอบรมจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบ คน ประกอบด้วยแพทย์ พยาบาลวิชาชีพ และเจ้าพนักงานฉุกเฉินการแพทย์ โดยมีหลักสูตรความรู้ทั้งทางภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ และทีมวิทยากรจากกรมการแพทย์ สำนักปลัดกระทรวงกลาโหม สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอุบลราชธานี องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี เทศบาลนครอุบลราชธานี และมูลนิธิในจังหวัดอุบลราชธานี หลังจากที่ฝนตกติดต่อกันหลายวันนะคะ ส่งผลดีให้กับชาวบ้านบุ่งกาแซว อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ได้นำปลาไปขายให้พ่อค้าแม่ค้าปลานะคะ สร้างรายได้อย่างงดงามเลยทีเดียวค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าฝนที่ตกในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีอย่างต่อเนื่องในช่วงนี้ ส่งผลให้น้ำจากลำน้ำมูลดันเข้าสู่หนองน้ำซึ่งชาวบ้านที่นั่นเรียกบริเวณหนองน้ำนั้นว่าบุ่งกาแซวซึ่งชาวบ้านที่ประกอบอาชีพประมงบริเวณตามลำแม่น้ำมูลต่างจับปลาได้มากขึ้นและสร้างรายได้ให้ชาวประมงและพ่อค้าแม่ค้าอย่างงาม โดยปลาที่จับได้คือปลาสวาย ปลานิล ปลาตะเพียน ปลานาง ปลากระแยง ปลาขาว ปลาคัง ปลากาย และปลาซิวแก้วนายโกศินทร์โกสารวาสอายุ ห้าสิบ ปี ชาวบ้านบุ่งกาแซว ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี อาชีพประมงเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังว่า ช่วงนี้ฝนที่ตกในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ปริมาณน้ำในแม่น้ำมูลเพิ่มระดับสูงขึ้น ได้ทำให้ชาวบ้านที่ประกอบอาชีพประมงบริเวณนั้น จับปลาได้มากขึ้น จึงมีรายได้อย่างงดงามทั้งชาวประมงและพ่อค้าแม่ค้า โดยในช่วงนี้จะมีรายได้สูงถึงวันละ สองพัน ถึง สามพัน บาทเลยทีเดียว
ปลา
และมาต่อกันที่ผลกระทบของฝนที่ตกติดต่อกันหลายวันนะคะทำให้ชาวบ้านชลประทานท่าบ่อค่ะเร่งอพยพนอนริมถนนกันแล้วค่ะหลังปริมาณน้ำท่วมสูงนะคะขณะที่ฝนยังตกต่อเนื่องไม่มีทีท่าว่าจะหยุดค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าตั้งแต่ช่วงเย็นและค่ำที่ผ่านมาในเขตพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีมีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องส่งผลให้ปริมาณน้ำมูลเพิ่มสูงขึ้นชาวบ้านชลประทานท่าบ่อตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีจึงได้รับผลกระทบทำให้ชาวบ้านต้องอพยพขึ้นมาอาศัยนอนบริเวณริมถนนนางจินตนาธารขจัดอายุ สี่สิบ ปีอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งหนึ่ง ชลประทานท่าบ่อซอยแปดตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังว่าเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมาฝนตกอย่างต่อเนื่องบริเวณน้ำเริ่มสูงทะลักเข้ามาภายในบ้านจนไม่สามารถอาศัยอยู่ที่บ้านได้ตนเองและครอบครัวพร้อมชาวบ้านจำนวนกว่า สิบ ครัวเรือนจึงต้องขนสิ่งของเครื่องใช้ไฟฟ้าขึ้นมาไว้ที่บริเวณริมถนนโดยบริเวณนั้นชาวบ้านเรียกกันว่าสวนสาธารณะห้วยม่วงตนเองอยากวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มาดูแลเรื่องห้องน้ำน้ำดื่มน้ำอาบถุงยางชีพเพียงเท่านี้ก็เพียงพอแล้วผู้สื่อข่าวรายงานต่อไปว่าขณะเดียวกันก็ได้มีเจ้าหน้าที่จากหน่วยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจากเทศบาลนครอุบลราชธานีได้ลงมาดูแลช่วยชาวบ้านขนย้ายสิ่งของที่จำเป็นออกจากบ้านและดูแลเรื่องน้ำดื่มห้องน้ำสุขาเพื่อให้ชาวบ้านอยู่อย่างสะดวกและสบายเพื่อให้ผ่านวิกฤตน้ำท่วมครั้งนี้ไปได้
ระดับน้ำสูงขึ้นเรื่อยเรื่อยค่ะ
สูงขึ้นระดับใดคือได้ถึงขั้นได้ย้ายออกมาอยู่ข้างนอกจั่งซี้ครับ อยู่อยู่บ่ได้เลย
ท่วม อยู่บ่ได้ค่ะ
อืม มันขึ้นมาได้จักมื้อแล้วครับนี่
ขึ้นได้มื้อวานกับมื้อนี้ค่ะ ขึ้นแรง
ขึ้นแรงเลยแม่นบ่ครับ
ค่ะ
อ๋อ แล้วขึ้นมาอยู่นี่เทศบาลแม่นบ่ครับเป็นคนจัดจัดสถานที่ให้
ค่ะเทศบาล เทศบาลนครอุบล
อืม แล้วความสะดวกสบายล่ะครับเป็นจั่งใด พออยู่ได้บ่
ค่ะ เพิ่นก็ให้ความสะดวกสบาย นายก
ครับอา
สมปรารถนา
ครับ นายกแอน
ค่ะ นายกแขก
แล้วเรื่องน้ำเรื่องหยังนี่เขาเอามาส่งบ่ครับ
เขาเอามาส่งค่ะ
อืม แล้วคุณแม่นี่เฮ็ดอาชีพหยัง
เฮ็ดงานเทศบาลค่ะ
อ๋อเฮ็ดงานเทศบาล <laughs> อ๋อ ครับ ก็อยากวอนหยัง ขอความช่วยเหลือหยังบ่ครับนี่ ฝากบ่ อยากฝากหยังบ่ครับ
ก็ อยากฝากแต่ขอให้ช่วยเหลือถุงยังชีพชาวบ้านล่ะ
อ๋อ ครับผม ครับ
และสุดท้ายนี้นะคะเราจะมาปิดท้ายกันด้วยข่าวพยากรณ์อากาศจังหวัดอุบลราชธานีประจำวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะวันนี้ดิฉันและทางทีมข่าวทีวีบนนครลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ พยากรณ์อากาศประจำวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้ ร้อยห้าสิบหก จังหวัดอุบลราชธานีมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองกระจายประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางพื้นที่ ลมแปรปรวนความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ สามสิบ องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าวันพรุ่งนี้ประมาณ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดื่อ อำเภอเมืองดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบสี่นาที วันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา ห้านาฬิกาสี่สิบหกนาที
หนูเปลี่ยนเป็น วีเคเบิล แล้วค่ะ
ผมเปลี่ยนเป็น วีเคเบิล แล้วครับ
เปลี่ยนเป็น วีเคเบิลครับ
เปลี่ยนเป็น วีเคเบิล ค่ะ
พวกเราเปลี่ยนเป็น วีเคเบิล แล้วครับ
วันนี้ชาวอุบลเปลี่ยนเป็นเคเบิลที่ได้รับการตอบรับเร็วและแรงที่สุดคุ้มกว่า ด้วยช่องสัญญาณคุณภาพกว่า เก้าสิบสาม ช่อง พร้อมลาลิก้าสเปน บุนเดสลีกาเยอรมัน และลีกชั้นนำมากมาย เพียง สามร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้น ค่าติดตั้งฟรี วี Cable สมัครวันนี้ที่ ศูนย์ สี่ ห้า สอง แปด หนึ่ง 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 ห้า และ ศูนย์ สี่ ห้า สาม สอง หนึ่ง ห้า หก เจ็ด
พร้อมแชร์ประสบการณ์ใหม่ ซี ที เอช Broadband ที วี ครบทุกความบันเทิงกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ช่อง และช่อง เอช ดี ถึง สามสิบเอ็ด ช่อง พร้อมแชร์มิติใหม่แห่งการรับชม เพื่อที่สุดแห่งประสบการณ์ความบันเทิง
C T H. We share.
ติดตั้งวันนี้ดูฟรี หนึ่ง ปี ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้เท่านั้น ปรากฏการณ์ใหม่ พร้อมแล้ว ซี ที เอช Broadband ที วี พร้อมแชร์พรีเมียร์ลีกสดๆ ตลอดฤดูกาล ครบทุกความบันเทิงสำหรับทุกคนในครอบครัว ด้วยช่องคุณภาพระดับโลกกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ช่อง และช่อง เอช ดี มากถึง สามสิบเอ็ด ช่อง พร้อมแชร์มิติใหม่แห่งการรับชม ด้วยเทคโนโลยีที่เหนือกว่า เพื่อที่สุดแห่งประสบการณ์ความบันเทิง
C T H, we share.